ลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมายามมังพี่น้องเอ้ยเข้ากันเราจังเห็นเจ้าดอกเทียเดียวสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวสุริยะเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแก่หรือตลาดนัดชมพูบุตรนะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยะเดินทางมาสำรวจราคาเบิ่งราคานะครับว่าควายว่าจะราคาถึงราคาแพงยังไงเนาะครับ แต่ก่อนที่ไปเบิ่งนำกันนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซะก่อนเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิไปถามเมืองโตงามไปหาเบิ่งชมบรรยากาศนะครับมื้อนี้วันที่13ครับตรงกับวันเสาร์นะครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแก่นะครับ ป่ะเพื่อไป บ่เสียเวลาไปเบิ่งนำกันครับผม เพิ่นเอาขั้วลงรถนะครับเบิ่งบรรยากาศตัวครับผม
ของใหญ่ครับพี่น้องของใหญ่กัน
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ไหม
เดี๋ยวสิสอบถาม
ใหญ่แท้แน่นอน
ให้ครับพี่น้อง พันนี่มีแต่ตัวงามอีหลี
นี่ครับโตใหญ่ ไปครับผมพี่น้องเฮา ครับมีแต่ตัวงามครับเพิ่นเอาลงมาเดี๋ยว แต่จังหวะที่ไปถามราคาเพิ่นเบิ่งนะครับตอนนี้เฮาเบิ่งบรรยากาศซะก่อนครับผม
มาไหนมาคู่นึงนี่คือคักแท้ เป็นแม่ลูกหรือจังได แม่ลูกครับแม่ลูก ตัวนี้ดิลูกมัน
นี่ครับ
ลูกปู
ผู้แม่ท้องครับ
60,000ครับ
แม่ท้องแม่ลูก
7 เดือนแล้ว7 เดือนแม่สูงเท่าไหร่ครับ แม่สูงประมาณ140ครับพี่น้องแม่ลูกแม่ทองแม่ลูกผูนะครับ
ไปครับผมเฮาครับเฮาพี่น้องเฮาลัง
แสนน้อยๆเนาะ
ตัวดำๆครับครับตัวนี้เป็นห้อง69,000นะครับผมไปเฮาเลาะมาทางนี้ครับผม โอ้ยครับข้วยงามดีๆงามหลายนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับโอ้หลายอีหลีนะครับคนซื้อคนขาย <coughs> นายทุนนายห่างก็มาหลายครับนี่ไหมบ่ธรรมดาเลยครับ เพราะว่าเพิ่นได้ยินข่าวว่าข้วยกำลังขึ้นแน่กำลังราคากำลังขยับเพิ่นก็เลยเข้ามาเลาะ เวียดนามก็อยากบ่นอยู่ด้วยว่าข้วยขึ้นมันก็ซื้อครับผมแต่มันก็ต่อคือเก่าแหละครับ <coughs> มันก็ต่อคือเก่า มันขึ้นมันก็ต่อแต่มันก็ต่อถืออยู่แล้วครับ
นี่ดิเจ้าของเงิน
นี่ครับเลาะมาเบิ่งครับผมมัน บรรยากาศ
โอ้นี่พี่น้องได้บัตรมาหาซื้อไปเลี้ยง
ครับผม กล้วยตัวหนึ่ง <coughs> ราคาเพิ่นขาย26,000ว่าติ26,500นะครับผม ครับผม นี่ครับ ตัวนี้ดีงามครับผมไปครับ กล้วยแม่สาวนะครับกล้วยแม่สาวย่างดี ต่อรองได้เนาะต่อรองได้เนาะ
ขายพ้นเลยครับ
โอ้ขายขายผู้ใด
ขายนี่แหละครับ
โอ้ขายผู้ใดติโอ้
ผมครับ
โอ้ของเจ้าติเจ้ามีตัวอื่นอยู่นี่มั้
ครับ มีครับ
เอาฝากเบอร์เจ้าข้าวให้พี่น้องชนโต
097
097
986
986
5613ครับ
5613จากห้อยทางไหนครับผม
สารคามครับ
เอาสวัสดีครับมานะครับเด้อสวัสดีครับผมครับพี่น้องเฮารอมาทางนี้ครับมัน นี่ครับข้วยผูตัวนี้เพิ่นห้อง75,000นะครับ ข้วยผูใหญ่ใหญ่แท้แน่นอนครับ เวียดนามมักอยู่หรอกครับนี่เนื้อตันๆข้วยแก่แล้วครับนี่ แต่ว่าเพิ่นก็สิต่อรองกันอยู่ครับผมเพิ่นต่อรองกันอยู่75,000ราคาเพิ่นกำลังต่อรองกัน มันธรรมดา ไปครับพี่น้องเฮา ตัวใหญ่ตัวดีตัวงาม โอ้ดีครับฝากเบอร์คำเดียว
ครับ
เบอร์ยังเกาะ
083
083
290
290
1193
ครับผมสวัสดีครับไปครับพี่น้องเฮาย่างเรามาทางนี้ครับผมไป
ด่าปัน ผมบอกไก่ ผมบอกห้า
เวียดนามคันเพิ่นเวียดนามกำลังมาต่อรองครับนี่เพิ่นต่อรองเพิ่นสิมาเอาจนได้พุ่นแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม บรรยากาศคนซื้อคนขายกันครับผมนี่ การซื้อการขายครับ คนไทยเครียดแล้วติ คนไทยเครียดแล้วบ่ขายเบิ่งครับบรรยากาศครับ เวียดนามครับคนสวนไง เอาบ่ดิ กำลังซื้อต่อรองกันเวียดนามมาโฮมซื้อครับ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ
น้องมันบอกปันไงผมบอกเอา น้องไปเอาชี
นี่ครับบรรยากาศของการซื้อการขายครับผม บรรยากาศซื้อขายตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกครับหรือว่าตลาดนัดโคกระบือบ้าน ชมพู่บุตรนะครับนี่คนซื้อคนขายคนเขามาหลายครับ ช่วงระยะนี้ครับยางบัดเมืองบรรยากาศเลยครับผม เดี๋ยวไปหาพ่อตัวงามเดี๋ยวจะถามให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม พี่น้องยางเบิ้งนะครับยางเบิ้งข้วยงามนะครับแถวนี้มีแต่ตัวงามครับ มีแต่ตัวงาม นี่ไทยบรรยากาศนี่พี่น้องเบิ้งครับ <coughs> ราคาช่วงระยะนี้ก็ถือว่าข้วยงามก็ออกมาหลายครับขยับขึ้นมาแน่ครับราคา ท่านได้กันบ่
ยังครับ
เอาเดี๋ยวสิได้อยู่เด้อ ข้วยงามเนาะ เจ้าเสียวเท่าใดก็บังหันว่า
โอ้เดี๋ยว39,000ครับ
เอาขอให้ส่งมาเด้อ นี่ครับพี่น้อง ย่างเรามาเบิ่งข้วยงามกันครับผมมีแต่ตัวงามครับอยู่นี่ แต่ว่าราคาก็เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นผูกไว้เพิ่นย่างไปไสบุ ก็เลยย่างเลาะพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเพราะว่ามื้อนี้พี่น้องเพิ่นก็เขามาซื้อหลายครับบ่ธรรมดา เขามาซื้องัวซื้อควายหลายครับเพราะว่าเพิ่นได้ยินข่าวว่าราคานี่ บ่แพงแต่ว่าตัวงามก็ขยับขึ้นจักหน่อยแล้วครับผม ราคาช่วงระยะนี้ก็คือขยับขึ้นไปตัวละ 1,000 2,000 นี่นะครับผมราคากำลังสิเริ่มดีนะครับผม ดีใจกับเกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ขอให้โซ่ให้มาน้ำกันนะครับเด้อไปครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งตัวงามครับผม นี่บรรยากาศนะครับควายงามงามหลายครับดาวแถวนี้ตัวนี้ควายออกมาจากฟาร์มหลายนี่ครับผม ได้ยินข่าวว่าราคาควายขยับเพิ่นก็เลยพากันขนออกมานี่ครับมันเจ้าของฟาร์ม ขนออกมาหลายมันธรรมดาครับเพิ่นก็ขนออกมาหลาย ขยับขึ้นมา ตัวละ 2-3 พันก็ว่าไปนะครับราคาอ่ะครับ คนเขามาหลายครับช่วงนี้นี่ตัวงามหลายครับแต่ว่าตัวบ่งามเวียดนามก็อยู่ฟังพุ่นนะครับนี่แถวๆนี้พี่น้องเพิ่นได้ซื้อผู้ใดซื้อควายไปช่วงระยะนี้บ่มีการขาดทุนนะครับเพราะว่าได้ยินข่าวว่าขยับจักหน่อยนะครับ ฉะนั้นพี่น้องกำลังเขามาหลายนี่ครับมาซื้อมาขายถามจะค่ำเนี่ย มาเบิง โอ้มาเบิงราคานี่พ่อฟังอยู่เด้อ เออพ่อฟังอยู่ครับบ่แพงเกินไป เออ
หาไปเลี้ยง
เอาโชคดีนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับพี่น้อง นี่แหละครับเพิ่นกับคนเขามาซื้อมาขายหลายครับช่วงระยะนี้ นี่ครับบรรยากาศหนึ่งนะครับ ตัดมาเบิ่งบรรยากาศคนซื้อคนขาย กำลังสิมาบอกมาจามาต่อรองกันครับผม นี่ คือบรรยากาศนะครับ อีพอจะมาซื้อมาขายพอ
มาขายว่าท่านขายอยู่
อ๋อจะสั่งไงได้ขายได้พอเด้อ ป่ะครับพี่น้องเขาอย่างเรามาทางนี้ครับผม เพิ่นกำลังต่อรองราคากัน โตงามนะครับ ตัวสวยๆงามๆ กำลังมีการต่อรองกันครับช่วงระยะนี้ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศป่ะครับยางพี่น้องเขายางเลาะมาทางนี้ครับผม ยางเลาะมาเบิ่งซะก่อน บรรยากาศครับคนซื้อคนขายหลายครับช่วงระยะนี้ คนเขามาซื้อหลายครับคนหลายครับช่วงระยะนี้ มาซื้อมาขายก่อน
มาเบิ่งครับ
มาเบิ่งบ่ท่านให้พ่อไป ท่านให้พ่อเนาะเอาจะสั่งกับซอยส่งมาเด้อ ไปครับพี่น้องเฮา ช่วงระยะนี้โอ้บ่ธรรมดาเนาะ คนซื้อหลายคนขายก็หลาย
เนี่ย
เท่าไหร่เจ้าขายนี่
เดี๋ยว17,500
17,500เขาท่านมาให้ไป
บ่ให้4,500
ให้4,500จะสั่งขอให้ได้เร็วๆเด้อ
ครับ
เอาจังซี่ถ้าฝากเบอร์ถ้าแต่พี่น้องมันยังได้ตัวอื่น ตัวเล็ก
064
064
4311
4311
449
449ใจอีพอทาง
สารคาม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าครับผมน่ายังไส้เพิ่น ครับผมป้าครับยังรอมาทางนี้ครับผม เพิ่นมาซื้อมาขายย่าไอเต้เฮาป้า ยังรอมาทางนี้ครับ ขายแล้วบ่เอโต้ขายแล้วบ่เท่าไหร่ล่ะเจ้าขายนี่
ขาย22,000
เอา22,000เอาตู้ไปครับพี่น้องเฮายังรอมาทางนี้ นายทุนนายห่างเขามาหลายช่วงระยะนี้
อาจารย์
นี่
เขียนเสร็จยังปากกาบ่เขียนเลยเขียนใจแล้ว
ได้กันแล้วติ เขาได้น้องเจ้าขาย
84,000จะจ่อเลย
8,400
เขาให้7,700อาจารย์ ปวดหัวบัว
สวัสดีครับ
เอาสวัสดี
เป็นยังไงมาซื้อหรือมาขายครับวันนี้
มาซื้อเหมือนเดิม
มาซื้อเหมือนเดิมอยู่ทางจังหวัดไหนครับ
ขายไม่เป็นขายไม่เป็น
อยู่ทางจังหวัดไหนครับ
อยู่มุกดาหาร
มุกดาหารเป็นยังไงถามสักคำหน่อยว่าเป็นยังไงราคาช่วงนี้
โอ้ราคาช่วงนี้ขยับนะ
ขยับใช่ไหม ถ้าจะเป็นตัวหนึ่งจะขยับกี่บาทกี่พันยังไง
ก็เกือบ800นะ
เกือบ800ถึงพันเนาะหรือบางตัวตัวสวยอาจจะขยับเป็นไป2,000 3,000เนาะ
แต่ควายนี่มันจะขายได้เฉพาะตัวที่มันอ้วนนะ
ตัวอ้วนถ้าผอมๆแห้งๆราคายังถูกอยู่
ก็มันก็ ราคาถูกก็ไม่มีคนอยากซื้อ
ครับแต่ถ้าเกิดว่าอ้วนใหญ่เนื้อเยอะก็ราคาก็ขึ้นมาตัว
ถ้ามันแพงก็โอเคอยู่ถ้ามันอ้วนนะ
ขอให้อ้วน
ครับ
แพงก็ไม่ว่าขอให้อ้วนนะครับ
มันซื้อได้นะซื้อได้
เอาซื้อได้นะครับผมเอาขอบคุณขอบคุณ
เพราะมันเห็นใจเกษตรกรอยู่ครับ
ครับเห็นใจผู้เลี้ยงเนาะครับเนาะเห็นใจทุกคนแล้วนะครับเนาะ
ผู้เลี้ยง เห็นใจทุกคนครับ
ครับผมเอาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับหลังจากคุยกับพี่น้องเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าราคากล้วยนี่ขยับขึ้นมาบ้างนะครับผม
บริยานราคา
ครับไม่ได้กลัวราคาแต่ว่าขอให้อ้วนใช่ไหม ราคาไม่เกี่ยงขอให้อ้วน
ว่าซอยคนเลี้ยง
ช่วยเกษตรกรนะครับผมขอบคุณนะครับ เพิ่นว่าขอแต่ว่าให้อ้วนครับผมราคาเพิ่นว่าบ่เกี่ยงเหมือนในทุนเพิ่นว่าเนี่ยเสียขาวเนี่ยขอแต่ว่าให้อ้วนอ้วนอย่างเดียวเพิ่นบ่เกี่ยงเพิ่นนะเอา ขอให้ พี่น้องทั้งพ่อค้าพ่อ นายห้อยพี่น้องพุ่นพ่อเกษตรกรพร้อมกับนายทุนพี่น้องชาวไทยเฮาก็ให้ได้โชคได้ลาภนำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับป้าครับพี่น้องเฮายังลงมาทางนี้ครับผม เดี๋ยวบ่าวสุริยา มาหา ย่าอ้ายสวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นยังไงลูกหลานได้มาจากโตครับมื้อนี้ โตเดียวโตแม่หรือโตผู้ครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาไปเบิ่งตัวเองก็ได้ ตัวแม่ตัวนี้ <laughs> ผู้ขายก็งงบ่าวสุริยาก็งงอยู่ ห้วยได้วัดเบิ่งจะเทียบไปว่าสูงปานใด สูงประมาณ125หรือว่าเกินน่ะเนาะ
25 26ครับ
25 26บวกควายตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
25,000
25,000เนาะครับ ห้อยฟุกนี่ควายแม่ย่างดีเปิดราคาไป25,000ประกันตำนี้เนาะครับเนาะประกันตำนี้ นี่ควายตัวนี้ถือว่าดีพี่น้องสนใจโทรทักมาเด้อครับเดี๋ยวบ้านสุริยะถามเบอร์เพิ่นให้ดอกครับนี่ ควายสายดีสายงามควายประมาณปีเศษๆนะครับควายตัวนี้เอาจังซี่บ่ถามหลายหรอกเสียขายอยู่ฝากเบอร์ให้ลูกหลา
084ครับ
084ขึ้นสักก่อน
031ครับ
084 031
8844ครับ
8844จากห้อยทั้งไหนครับผม
หอยฟุกร้อยเอ็ดครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมบ้านเดียวกันกับบ้าวสุริยะทุกคนสวัสดีครับโส่งมาเด้อลำลำเรื่อยๆครับป้า
โอ้ยปีหนึ่งกับ12 เดือน
เท่าไหร่ก็พอ
ปี12 เดือน
ปีนึงก็12 เดือน <laughs> เอาสวัสดีครับ
เดี๋ยวเบิ่งให้เจ้าว่า